เอฟ ซี ถามมาเยอะมากนะคะ ประกันที่ครูพี่ดาวขายมีสาขาอยู่ที่ไหน ตอบนะคะว่าสาขามีอยู่ทั่วประเทศนะคะ สามารถที่จะเลือกซื้อสาขาไหนก็ได้ใกล้ท่านนะคะ จะซื้อผ่านสาขาหรือซื้อผ่านกับครูพี่ดาวก็ราคาเท่ากันนะคะ คนที่ออกกรมธรรม์ก็คือเจ้าหน้าที่ของบริษัทเหมือนกันนะคะ แต่จะมีความแตกต่างกันตรงที่ถ้าซื้อตรงกับสาขาได้กรมธรรม์มา แต่ไม่มีคนดูแล และไม่มีคนให้คำปรึกษา แต่หากซื้อกับครูพี่ดาว ครูพี่ดาวคือนายหน้าของบริษัทโดยตรงนะคะ เวลาชำระเบี้ยก็ชำระผ่านบัญชีของบริษัทโดยตรง นั่นคือความแตกต่างที่ลูกค้าจะได้รับก็คือลูกค้าจะมีตัวแทนให้คำปรึกษาตลอดอายุกรมธรรม์นะคะ แล้วยังมีดรอาจารย์แดงที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายประกันภัย เป็นที่พิเศษนะคะ ดูแลอีกคนหนึ่งด้วยในฐานะที่ครูพี่ดาวเป็นลูกศิษย์ของดรอาจารย์แดง ซื้อประกันต้องให้มืออาชีพดูแลนะคะ ด้วยความห่วงใยครูพี่ดาวประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ